สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หรือ Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ กับวิธีการเปลี่ยนภาษาเมนู Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เป็นภาษาไทยครับ หรือภาษาอื่นๆ ตามที่เราต้องการนะครับสำหรับคนที่ติดตั้ง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือ Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วต้องการเปลี่ยนภาษาของเมนูต่างๆนะครับ อย่างเช่น เดิมเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หรือเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ให้อยากให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทย หรือต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้นะครับ ซึ่งมาดูขั้นตอนในการปรับเปลี่ยนและการเพิ่มภาษาไปพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเข้าขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาเมนูของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือ Office สามร้อยหกสิบห้า Office สองพันสิบหก Office สองพันสิบเก้า ใช้งานได้คล้ายกันเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้ Microsoft Office ของแท้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ของแท้จะไม่สามารถดาวน์โหลดแพทภาษามาเปลี่ยนได้นะ สิ่งสำคัญคือตรงนี้นะ เริ่มต้นนะครับ ให้เปิดใช้งานโปรแกรมนะครับของ Office นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel ก็ได้ครับ พิมพ์อ่า Word ก็ได้ครับ หรือ Excel ก็ได้นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเข้ามาที่หัวข้อ Option นะครับ หัวข้อนี้ Option นะครับ กดเข้าไปครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้หัวข้อเข้ามาที่ Language กับ Language ก็คือตัวนี้จะเป็นการเลือกภาษาตามเมนูของเรานะครับ อันบนนี้คือ Display ก็คือเมนูภาษาเลยครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกภาษาตามความต้องการแค่ติ๊กนะครับ แล้วก็ไป set as a preferred นะครับ คือเลือกเป็นเมนูนี้นะครับ สมมติไปก๊อปเลือกเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไปก๊อปกดให้ดูนะครับ จากนั้นอันล่างเนี่ยก็คือเป็นการตรวจสอบภาษานะครับ คืออ้างอิงภาษาที่เราพิมพ์เนี่ยเวลาเราตรวจสอบ อันนี้จะเซตก็ได้หรือไม่เซตก็ได้นะครับ อันนี้จริงๆเรา install และโหลดเข้ามาเซตเหมือนกัน อันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับเมนูนะ แต่เป็นการตรวจคำคำผิดนะฮะ เหมือนตรวจภาษาที่เราพิมพ์ประจำประจำนะ อ่ะ เสร็จเสร็จเรียบร้อยกดโอเคครับ พอกดโอเคเสร็จปุ๊บนะครับ กดโอเคทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ จากนั้นกลับมาที่โปรแกรม Word ใหม่ครับ อ่ะ เรามากด Word ใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมนี่ครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ กดมาที่ตัวเลือกครับ เดี๋ยวเราเซตการเพิ่มภาษานะ กดมาที่ตัวเลือกนะครับ กดมาที่ตัวภาษานะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยคือ language นะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ครับในภาษาที่แสดงเนี่ยเราสามารถกดเพิ่มภาษาได้ นี่คือภาษาที่เขามีให้เราอย่างเงี้ย มีจีนนะครับ เห็นไหมจีนประยุกต์อย่างเงี้ย เราสามารถกดเข้าไปนะครับ ต้องการใช้จีนประยุกต์ก็กดติดตั้งนะครับ พอกดติดตั้งเนี่ยมันจะกดไปดาวน์โหลดเห็นไหมครับ มันก็จะไปดาวน์โหลดตัว อ่าเขาเรียกว่าไฟล์นะครับ ตัว language ออกมา อย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าต้องเป็น Office ของแท้ เพราะจะเป็นลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะอยู่ใน list ของตรงนี้นะครับ เนี่ย list ตรงนี้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็คือเราสามารถ เลือกได้เลยว่าเราต้องการเซตภาษาอะไรบ้างที่เป็นเมนูนะครับ เพื่อความสะดวกของการใช้งานนะครับอีกอย่างก็คือภาษาที่ตรวจสอบในการพิมพ์ เราก็สามารถเลือกได้ว่าถ้าเราพิมพ์เน้นพิมพ์ภาษาอังกฤษภาษาไทย หรืออาจจะมีภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเห็นไหมตรวจสอบอักขระภาษาเราก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันเนี้ย นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถเซตเมนูภาษานะครับต่างๆของตัว Office ในส่วนของ Microsoft 365 นะครับ หรือ Office 365 Office สองพันสิบหก Office สองพันสิบเก้า เซตแบบนี้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาของเมนูใน Microsoft 365 ที่เราควรรู้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆกับการใช้งาน Microsoft 365 นะครับ หรือ Office 365 นะครับ ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ